เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา แล้วอุทิศสู่ หม้อนรกด้วย ข้าพเจ้า ปรารถนา ขอความสุข ความเจริญ จงมีแก่ตัวข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ญาติสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้า
ญาติสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้า
ด้วยมรรค
ด้วยมรรคสี่
ผลสี่
ผลสี่
พระนิพพานหนึ่ง
พระนิพพาน
สาธุสาธุ
กราบพระอาจารย์ด้วยกันสามครั้งครับ กราบ กราบ กราบ
สาธุ สาธุ
ในลำดับพิธีต่อไปนะครับ จะขอเชิญทุกท่านตั้งจิต ร่วมกันกล่าวคำไหว้ครูด้วยบทปราบเจลาด้วยกัน ซึ่งจะขอให้ทุกท่าน นอบน้อม มือทั้งสิบนิ้วพนมกรขึ้น ต่างเครื่องบูชาคุณครูบาอาจารย์ของเรา ขอน้อมพระอาจารย์ถนอมทีปังกโรเป็นตัวแทน บูรพคณาจารย์ของพวกเราทั้งหลาย ในตั้งแต่ชาติเกิดนี้หรือในทุกภพทุกชาติที่เราได้เคยมีครูบาอาจารย์ ที่ได้เคยรับวิชาประสิทธิ์ประสาทมา ขอพระอาจารย์เป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ ทุกองค์ ทุกรูปทุกท่าน ทั้งที่มีกายสังขารและไม่มีกายสังขาร รับคำกราบบูชากราบขอขมากราบขอวันทา และขอพรอันเป็นมงคลจากครูบาอาจารย์ ให้จากนี้ไปทุกสรรพศาสตร์วิชาที่เราได้เคยร่ำเรียนมา สำเร็จสำเร็จผลวิชาใดที่ยังไม่เคยรู้แจ้งไม่เคยบังเกิด ก็ให้เกิดอัศจรรย์รู้อย่างง่ายดายวิชาใดมี